เบ่งกล้ามเหรอ มึงเบ่งกล้ามเหรอ ไป ไป มึงไปอยู่อีกฟากโลกหนึ่งไปอยู่อีกฟากโลกหนึ่งเลย เบ่งกล้ามเหรอไอ้สัตว์มาเลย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  มาเลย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 อะไรนะ ไม่มี Robux ให้เติมเหรอ งั้นนี่เลย AlasKan Top Up เกมออนไลน์ ร้านรับเติม Robux โลแท้ ใช้ ID Pass ในการเติมเองกับมือไม่ผ่านร้านใดๆได้มี rate Robux มากมายให้เติม โลแท้ราคาถูกสุดคุ้ม ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
ก็นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ระบบสมัครสมาชิกก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องถึงที่กันอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ มีแต่ละระดับให้ท่านเลือกอ่านเลือกใช้กันเลยนะครับ ตั้งแต่ 20 บาทถึง 1,000 บาทเลยนะครับ ก็ในแต่ละระดับนะครับ ถ้าสมัครนานน้องชินก็จิก็เจริญเติบโตไปตั้งแต่เป็นร่างแรกยันร่างสุดท้ายเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อจับจองกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ที่ตามพ่วงมาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อจับจองได้เลยนะครับ ไปละบายคุย
คำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณนี่แม่งหล่อจริงๆ ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับอยู่ในการ CatBoxTV อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Kaiju Arisen นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวไคจูที่มีชื่อว่า Godzilla Minus One นั่นเองนะ หรือ Lowest Point Disaster นะ ก็เป็นตัวที่ทุกคนโหวตมาและชนะนั่นเองนะสำหรับ Godzilla Minus One นะ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปดูstatus กันเลยดีกว่านะ เลือดนะอยู่ที่ 1,550 นะ ความเร็วในการเดิน 3 ความเร็วในการวิ่ง 11 หลอดเก็บ ulti เต็มอยู่ที่ 1,954 นะ คราวนี้มีหลอด ulti ไม่ใช่ 3,000 นะ แปลว่ามีให้เก็บนะ ก็เป็นตัวเลข 1954 ปีหนังออกนะ ของภาคแรก skill คลิกซ้ายครั้งที่ 1 นะ damage อยู่ที่ 50 นะ cooldown 6 stun time 1 skill คลิกซ้ายครั้งที่ 2 นะ damage อยู่ที่ 60 cooldown 6 stun time 0.8 นะ แล้วก็ skill ที่ 1 นะ damage อยู่ที่ 18 นะ cooldown 4 stun time 5 skill ที่ 2 นะ damage อยู่ที่ 125 cooldown 10 stun time 1 แล้วก็ skill ที่ 3 นะ damage อยู่ที่ 125 cooldown 18 stun time 1.2 skill ที่ 4 นะ damage อยู่ระหว่าง 40 กับ 75 นะ cooldown 16 stun time 3.8 skill ที่ 5 นะ หรือ skill beam หรือปุ่ม F นั่นเองนะ damage อยู่ที่ 135 cooldown 70 special หรือ ulti หรือปุ่ม X นั่นเองนะ damage อยู่ที่ 20 นะ cooldown 90 stun time 0.3 นะ โอเค นี่ก็เป็น status ของเจ้า Godzilla Minus One นั่นเองนะ ไป เดี๋ยวเราไปดู skin ตั้งต้นกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็น skin ตั้งต้นของเจ้า Godzilla Minus One นั่นเองนะ ออกแบบมาสวยมากเลยนะ เป๊ะหมดทุกอย่างเลยนะ คนทำ skin นี้โคตรใส่ใจเลยดูดิ แกะมาโคตรเหมือนแบบเหมือนมากๆนะ ทั้งรายละเอียดผิวหนังทั้งแบบรอยแผลที่ตานะ ที่แบบโดนระเบิดนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Godzilla Minus One นะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู skin ถัดไปกันเลยดีกว่า Godzilla Minus One นะจะมี 2 skin นะ เป็น skin พิเศษนะ ก็จะเป็นชื่อว่า Minus Color นะ กับ Pure Gold ไปเดี๋ยวเราไปดู Minus Color กันดีกว่านะ นี่ก็จะเป็น skin Minus Color นะ ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งก็จะดูไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แต่จริงๆนะเขาใส่รายละเอียดหรืออะไรต่างจากเดิมมากๆนะ ก็คือผิวนะจะเป็นแบบดำเลยนะ แล้วก็ฟันเนี่ยก็จะแบบดูเป็นขาวดำมากขึ้นนะ ดูดิ แล้วก็เวลาพ่น Atomic Breath เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะ แล้วเวลาชาร์จ เวลาแบบใช้คลิปหลังเรืองแสงมันก็จะเป็นสีขาวนะ ไม่ได้เป็นสีฟ้านั่นเองนะ ก็คือแบบแกะตามเวอร์ชันหนังขาวดำเลยนะ ที่มันปล่อยมาทีหลังนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ skin นี้นะ ไปเดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกันเลยดีกว่า มา skin ที่ต้องมีทุกตัวนะ Pure Gold let's go โอเค นี่ก็จะเป็น skin Pure Gold นั่นเองนะ ก็มีเอฟเฟกต์ระยิบระยับสีทองด้วยนะที่ตัวนะ แล้วก็มีโบสีดำนะ ซึ่ง skin นี้นะ ก็จะดูทองแท้กว่าทุกตัวที่เคยผ่านมาเลยนะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากก็อตซิล่าสีทองที่ผู้กำกับแกเนี่ยเอาไปในงานออสการ์ด้วยนะ ก็คือตัวนี้นี่เองนะ ก็ความพิเศษของเจ้า skin นี้ก็คือเวลาพ่น Atomic Breath หรือการชาร์จ Atomic Breath เนี่ยจะเป็นสีทองด้วยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู skill หรือแอนิเมชันกันดีกว่า โอเค นี่ก็เป็นแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่แบบหายใจนะ แล้วก็หางกระดกนิดหน่อยแบบนิดเดียว สำหรับแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะ ก็มีหันซ้ายหันขวา มีสะบัดหัวนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันในการเดินกันดีกว่า มาแอนิเมชันในการเดิน ก็จะประมาณนี้นะแอนิเมชันในการเดินก็จะเป็นการเดินช้าๆนะ หางก็จะแบบสะบัดช้าๆด้วยนะ ประมาณนี้สำหรับ Godzilla Minus One นะ ไปดูแอนิเมชันในการวิ่งกันดีกว่าปึ๊บ ก็จะไม่ใช่การวิ่งแบบวิ่งจ๋าเลยนะ แต่เป็นการแบบเดินไวซะมากกว่านะ แบบเดินแบบรีบๆนะ หางก็แบบสะบัดไปมา เท้าก็เวลาเหยียบพื้นก็จะนิ้วกลางออก ก็จะประมาณนี้สำหรับแอนิเมชันในการวิ่งนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันในการว่ายน้ำกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันในการว่ายน้ำนะ ทั่วไปเลยนะ คือเก็บแขนเก็บขานะ แล้วก็ใช้หางนะ เพื่อแบบสะบัดตัวว่ายนะ เหมือนสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปเลยนะ ในการว่ายน้ำก็จะประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันในการว่ายน้ำของ Godzilla Minus One นะ โอเค มาแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะ ก็คือถ้าใช้ skill นั่นเองนะ เพื่ <laughs> อไม่การเสียเวลามาเรามาดู skill คลิกซ้ายครั้งที่ 1 กันดีกว่า skill คลิกซ้ายครั้งที่ 2ก็จะเป็นการตบนะ แล้วคลิกซ้ายครั้งที่ 2 ก็จะเป็นการกัดนะทำให้ศัตรูกระเด็นไปข้างหน้าด้วยนะ ประมาณนี้นะสำหรับ skill คลิกซ้ายทั้ง 2 เลยนะ โอเค มา skill ที่ 1
บึม skill ที่1นี่ความพิเศษคือมันกดแล้วปุ๊บมันจะไม่มีอะไรนะแค่มันแบบชาร์จไว้นะแต่คือที่ทำจริงๆก็คือต้องกดเลข1ซ้ำอีกครั้งนะปุ๊บปึ๊บอย่างนี้เห็นไหม แล้วตัวละครเราก็จะเป็นการข่วนนะแล้วก็จับแล้วก็กัดแล้วก็โยนไปข้างหน้าเองนะนี่ก็คือวิธีการใช้ skill ที่1นะเพราะบางคนอาจจะกด skill ที่1ไปปุ๊บเอ้ยงงว่าเอ้ยทำไมมันไม่ติดวะมันเหมือนแบบ skill เอาไว้หลอกศัตรูนิดนึงนะแบบกดปุ๊บแล้วก็ให้ศัตรูมันกันเล่นนะแล้วพอศัตรูมันเอากันออกปุ๊บแล้วกดเลข1อีกทีเพื่อแบบจัดการศัตรูนะประมาณนี้เอาไว้หลอกได้ <laughs> สำหรับ skill นี้มา skill ที่2 skill ที่2ก็จะเป็นการฟาดหางนะแล้วซึ่งสังเกตดีๆเนี่ยตัวเราจะ dash ไปข้างหน้าด้วยนะจะเป็นการฟาดหางเหมือนในหนังเลยนะที่แบบตึกถล่มนะโอเคมาผมไปจัด Godzilla ให้มันเข้าที่แล้วเมื่อกี้แม่งจะหล่นลงน้ำ skill ที่3 skill ที่3เป็นการกระทืบแล้วก็มีพื้นดินโผล่ขึ้นมานั่นเองนะเหมือนในหนังนะแต่ในหนังมันจะแบบแค่เดินมันก็พื้นดินมันก็ยกตัวขึ้นมาแล้วนะแต่นี้เป็น skill นะและซึ่ง skill เนี้ยความพิเศษคือเราสามารถใช้มันเป็นโล่ได้นะแบบเช่นศัตรูปล่อย beam หรือปล่อยลำแสงหรือยิง missile อะไรเข้ามานะแล้วก็ใช้เนี่ยท่าเนี้ยเพื่อเป็นการใช้เป็นโล่ได้นะสำหรับ skill นี้ตัวนี้นี่สามารถเอาไปพลิกแพลงใช้ได้แบบหลายสถานการณ์ได้ดีเลยนะก็จะประมาณนี้สำหรับ skill ที่3นะมาเรามาลอง skill ที่4กันเลยดีกว่านะ skill ที่ 4 ก็จะเป็นการจับศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเรานะแล้วก็จะเป็นการโยนมาข้างหลังนะให้โดนคีบนะแล้วก็แบบใช้คีบเนี่ยเด้งทำให้กระเด็นมาข้างหลังเรานั่นเองนะสำหรับ skill ที่ 4 ก็จะประมาณนี้มาเรามาดู skill F กันบ้างดีกว่า skill F เนี่ยความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะไม่ใช่ beam นะแต่มันก็คือกดเลย ตึม มันจะเป็นการเบ่งคีบออกมานะแล้วก็คีบตอกเข้าไปแล้วก็จะเป็นการฮิวนั่นเองนะก็จะฮิวได้ประมาณหลอดหนึ่งนะฮิวได้นิดนึงนะแต่ซึ่งถ้าเราโดนโจมตีระหว่างฮิวเนี่ยฮิวเนี่ยมันก็จะถูกยกเลิกโดยทันทีนะก็คือเวลาฮิวเนี่ยต้องไปฮิวไกลๆนะและซึ่ง cooldown นี่ก็ใช้นานด้วยนะสำหรับ skill heal นะประมาณนี้ก็เวลาใช้ก็ระวังกันนะนี่ก็จะเป็นความพิเศษของ Godzilla Minus One นะที่มาแทนที่ Atomic Breath ที่ไม่สามารถใช้ได้บ่อยๆนั่นเองนะตามแบบในหนังเลยนะโอเคมาเรามาดู skill สุดท้ายกันบ้างดีกว่านะสำหรับ skill X หรือท่า ulti นั่นเองนะมาปึ๊บ กดเลย สวยงาม ก็จะเป็นการปล่อย Atomic Breath นั่นเองนะ เหมือนในหนังเลยนะ ก็คือครีบเนี่ยก็จะค่อยๆเด้งออกมาเหมือนในหนังเลยนะ ปึ้ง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 นะ แล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์ชาร์จเข้าไปในปากด้วยนะ แล้วก็ตอกเข้าไปนะ ปุ่มแล้วก็พ่นออกมานะ แล้วก็กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์นะ และซึ่งมันจะมี2 damage นั่นก็คือ damage ที่เป็นลำแสงพ่นออกไปนะ กับ damage ระเบิดนั่นเองนะ ก็คือโดน2ต่อเลยนะ แล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างด้วยนะสำหรับท่านี้นะ แล้วก็ระเบิดเอฟเฟกต์ออกมาก็เป็นเหมือนระเบิดนิวเคลียร์เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ตามมาก็คือจะมีรอยไหม้ที่หน้าด้วยนะ ประมาณนี้สำหรับท่านี้นะดูดิ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ ulti หรือท่า Atomic Breath นั่นก็คือ นี่ก็คือความพิเศษของท่านี้อีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะ ก็คือเป็นการพ่น Atomic Breath ที่ไกลได้มากเลยนะศัตรูแบบเราเล็งตั้งแต่ไกลๆอ่ะสามารถใช้เป็น sniper ได้เลยนะAtomic Breath sniper นะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่า ulti นั่นเองนะ โอเค มาเรามาดูท่าคำรามกันบ้างดีกว่านะ ท่าคำรามที่1ก็จะประมาณนี้นะ เป็นท่าคำรามที่แบบเงยหน้าขึ้นมานะสำหรับท่าคำราม R นะ มาท่าคำรามที่2ท่าคำราม T ก็จะเป็นการคำรามมาข้างหน้านั่นเองนะสำหรับท่าคำราม T นะ โอเค มาเรามาดูแอนิเมชันในการตายกันว่า โอเค ก็จะเป็นการนอนฟุบไปกับพื้นเลยนะ <laughs> ประมาณนี้ โอเค ก็น่าจะทั้งหมดแล้วล่ะของ Godzilla Minus One นะ ก็ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็สามารถมาเสริมกันได้นะ ใต้คอมเมนต์เลยนะ หรือมาให้ความรู้กันได้นะโอเค ไป เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟสาธารณะไปห้าวตีนลอง skill ลองระบบกันดีกว่านะ โอเค ไป โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟสาธารณะแล้วนะ ไป เราไปหาคู่ต่อสู้กันเลยดีกว่า let's go มาเลยนี่ก่อนเลยมาใกล้ๆมา บ่งเบงบ่งกล้ามอะไรล่ะมา อย่าหนีสิวะอย่าหนีสิวะอย่าหนีเอาเลยทำเลย ไม่กันด้วย มันเอ้ยเฮ้ยทำไมมึงไม่กันวะ อ้าวโดนกูดิมึงจับกูใช่ไหมได้กูว่าจับมึงอ่ะ งำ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 โดนไปดีโดนไปดีไอเวน เบ่งกล้ามเหรอมึงเบ่งกล้ามเหรอไปไปมึงไปอยู่อีกฟากโลกหนึ่งไปอยู่อีกฟากโลกหนึ่งเลยเบ่งกล้ามเหรอไอสัตว์ ไม่ให้ใช้ skill ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงมาสู้กับกูดิโอ้โห เบ่งกล้าม เฮ้ยมึงลุมเหรอ ไอ้ชิ้นนี้เสือกเหรอ มึงเสือกเหรอ มึงเสือกเหรอวะฮะมึงเสือกเหรอ มึงเสือกเหรอ มึงเสือกเหรอไอ้เชี่ยต่อยไหมไอ้เชี่ย มึงเสือกเหรอมึงเสือกเหรอฮะมึงเสือกเหรอมาดิวะมาดิมาดิมาเลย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  มาเลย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  พ่นมาเลย พ่นมาเลย ไฟมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอก เพราะว่าไฟ เชื่อมันอันติวะ เชื่อ สวย มึงต่อยใครอ่ะ โดนกูดิไอ้เหี้ย ห้าวมากเหรอไอ้สัตว์ห้าวมากเหรอมึงห้าวมากเหรอมึงห้าวมากเหรอ อะไรอะทำอะไรอะ ฮะ ทำอะไรครับน้องชายทำอะไรฮิวก่อนฮิวก่อน ระหว่างนี้ ฮิวระหว่างนี้ก็ฮิวเฮ้ยมันกำลังเติมเลือดมันกำลังจะเติมเลือด กูไม่ให้ทำกูไม่ให้ทำไอ้สัตว์ เฮ้ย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 ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย อะไรทำเหี้ยอะไรฮะ โดดนะโดดนะโดดนะ พอดีเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่แม่งเลยไปนู่นเลยว่ะไม่เป็นไร โดนไปดิไอ้สัตว์ เอ้ยเหี้ยลูเมอร์ โอ้ยไอ้เหี้ยเก่งไม่กลัวกูโดนลุมอ่ะ เอาไปไหนแล้ววะเอามันไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันไปไหนวะอ้าวมาดิไอ้สัตว์ไปไหนล่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลยนี่ แล้วไงอะแล้วยังไงวะฮะ มึงแล้วยังไงวะมึงเก่งนะกับไอ้สัตว์มึงเก่งนะเกอ โดนไปดิไอ้เหี้ยมา กันได้แค่ไหนกันเชียววะนี่ขึ้นไปบนตึกเลยเหี้ย อะไรทำอะไรทำอะไรหนุ่ม ทำอะไรหนุ่มทำอะไรทำอะไรฮะ หิวก่อนหิวก่อน ขนาดกันนะเนี่ย ไม่เป็นไร โดนไปดิเฮียบินอยู่ก็โดนไอสัตว์ล่วงลงมาเลย ไอเฮีย ไอเฮียดูดิโดนแค่นี้ก็หนีแล้วไอเฮียเอ้ยกระจอกจริงวะโอ้ยเฮียหนีกะพอเมื่อกี้มาลุมกูที่เหลือคนเดียวแม่งหนีอะไรวะโอ้ยเฮียเรื่องของมึงเล่นที่อื่นก็ได้ อ้าวไอสัตว์นี่
ไอ้เฮียนี่ห้าวไอ้สัตว์ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียเป็นเฮียอะไรกันวะเฮียต่อยแล้วก็หนีต่อยแล้วก็หนีไอ้เฮียกระจอกกันที่หายเลยเรื่องของมึงเลยแล้วกันไอ้เฮียมึงก็เล่นกันตรงนั้นไปไอ้เฮียไปไอ้เฮียเล่นแบบไม่มีใครคบไป อะไรมึง อะไร โดนดิเฮียสัตว์ห้าวมาก โอเคก็เดี๋ยวขอจบกันไปก่อนนะสำหรับ Godzilla Minus One นะ รีวิว <laughs> ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อหรือถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนเลยนะ ที่กดมาเป็นสมาชิกนะพวกคุณแม่งโคตรหล่อเลยนะ แล้วคลิปหน้าถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนก็รอโหวตกันได้นะ ตัวนี้ก็มันก็สู้ได้นิดหน่อยนะก็พอได้พลิกแพลงหน่อยนะ แต่ถ้าเจอตัวโจมตีไวก็สู้ไม่ไหว โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย